หวานเหมือนเดิมปุ๊กลุกไมค์เช็คอินน่านโรแมนติกท่ามกลางธรรมชาติ ปุ๊กลุกแจกความสดใสเช็คอินจังหวัดน่านสวยทั้งคนสวยทั้งวิว เห็นแล้วตกหลุมรักเลย ได้มีเวลาพักผ่อนเป็นของตัวเองสักทีสำหรับนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ไม่รอช้าขอเก็บกระเป๋าเหินฟ้าไปสัมผัส ธรรมชาติแบบใกล้ชิดที่จังหวัดน่าน เรียกได้ว่าบรรยากาศช่วงหน้าฝนนั้น สวยงามสุดๆ และทริปนี้สาวปุ๊กลุกขอเพลิดเพลิน ด้วยการกับต้นไม้ลำธารและภูเขาแบบเต็มอิ่มสุดๆ ทริปนี้นอกจากชิลกับธรรมชาติแล้ว สาวปุ๊กลุกยังแอบปล่อยความเซ็กซี่เบาๆ ด้วยเสื้อตัวจิ๋วโชว์เอวบาง และเรียวขายาวๆอีกด้วย หลายคนเห็นแล้วต่างเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับบอกว่าตกหลุมรักเลยจริงๆ เพราะสวยทั้งคนและวิว บอกเลยนะคะว่าทริปนี้สาวปุ๊กลุกไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะ แต่ควงหวานใจคนสนิทคนเดิม ไมค์ภัทรเดชมาด้วย แม้จะไม่ได้ลงภาพคู่ด้วยกัน แต่ก็สัมผัสได้ว่ากลิ่นของความรักทั้งฟุ้งเต็มภูเขา ใบหน้าไปหมดเลย กองเชียร์ก็เชียร์กันหนักแล้วนะจ๊ะ อยากเห็นภาพหวานภาพคู่นั่นเอง